เพิ่นบ่กล้าใส่เสร็จแล้วล่ะเมื่อคืน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเช้าๆเลยวันนี้ เมื่อคืนนี้ลุงเบลขับรถมาจากหนองคาย แกมาที่น้ำโสมก่อนทุกคนค่ะมาที่วัดมาทำธุระอะไรสักอย่างเนี่ยทีนี้ก็เลยคิดถึงลูกคิดถึงหลานทุกคนค่ะก็เลยขับรถยาวมาเลย จนมาถึงจนมามืดอยู่ที่หมู่บ้านเบลนี่แหละ แกก็เลยทักมาตอนประมาณทุ่มหนึ่งว่าเปิดบ้านให้หน่อยตามาหาตาว่าจะมาขอค้างสักคืนนะตาบอกอย่างนี้เป็นลุงนะทุกคนที่เรียกตาตา เพราะว่าเรียกตามอดินกับน้องอนาเนาะก็เรียกตากับยายใช่ไหมคุณลุงเบลอ่ะเป็นพี่ชายของแม่นะคะ เป็นลูกชายคนที่สองของคุณตาคุณยายเบลก็มีศักดิ์เป็นพี่ชายของแม่เบลก็ต้องเรียกลุงใช่ไหมลุงกับป้าอะไรเงี้ยแกมาจากหนองคาย ทุกคนคงจะได้เห็นตอนที่เบลเข้ามาอยู่บ้านใหม่ๆ ก็จะเป็นลุงที่มาตัดหญ้าตัดอะไรให้ก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆแกก็จะมาบางครั้งก็มาบางครั้งก็ไม่ได้มาหรือนานๆมาทีหน้าเทศกาลมาครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะเมื่อคืนนี้ก็ทำกับข้าวให้ลุงกับป้ากินตำบักหุ่งเอาเบลซื้อปลานิลมาด้วยใช่ไหมที่เบลไปตลาดนั่นแหละเบลก็เลยเอาปลานิลน่ะมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน ก็ตำบักหุ่งอบปลาแล้วก็จะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งเบลทำแค่สองอย่างนั่นแหละ เพราะว่าลุงแกก็หุงข้าวด้วยหม้อหนึ่งนะคะก็กินตำบักหุ่งกันเมื่อคืนนี้ตื่นเช้ามาเบลบ่ทันตื่นอยู่ <laughs> ป้าเบลเคาะประตูปังปังปังตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วโอเคเบลก็ลุกขึ้นมาประมาณ7 โมงทุกคนค่ะวันนี้ก็เดินเก็บผักรอบบ้านได้ชะอมมา แล้วก็มีพริกด้วยนะทุกคนเบลมีหอมหัวใหญ่อยู่ในตู้เย็นด้วยนะคะเบลก็เลยจะเอามาซอยซอยหั่นเล็กๆ แล้วก็จะทอดใส่ไข่เจียวไข่ใส่ชะอม มีข้าวสวยที่เราหุงไว้เมื่อคืนนี้ แล้วก็จะมีหมูปิ้งด้วยนะคะ ตาลุงเบลแกชอบกินเนื้อมากทุกคนค่ะ เนื้อวัวเนี่ยกินแบบลาบก้อยซกเล็กอะไรอย่างเงี้ยแบบซอยจุอะไรเงี้ยแกชอบมากทุกคนแกไปซื้อมาแล้วตำบักหุ่งพร้อมมื้อนี้ว่าสิตำบักหุ่งไข่เจียวใส่ผัก แล้วก็จะมีพวกของปิ้งย่างด้วยนะคะ ก็จะมีลาบก้อยลาบเลือดอะไรเงี้ยโอ้แกชอบชอบทุกคนลุงเบลกินดิบเก่งเก่งตื่นเช้ามาก็อันดับแรกก็คือกินกาแฟนะคะ ก็ชงกาแฟให้ป้าด้วยแก้วหนึ่งใส่นมใส่น้ำตาลเนาะแล้วก็ใส่กาแฟด้วย ส่วนเบลก็จะเป็นกาแฟดำนะคะ ตอนเช้ากับอเมริกาโน่ สัก 3 ช้อนนี่เข้มพอดี ถูกใจเบลมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหมูดอกทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณลุงมาก็นั่งเม้ามอยกันกับลุงเนาะ เพิ่นมาโดนๆมาครั้งก็เบลก็นั่งเว้านั่งคุยพูดคุยจนแบบนอนประมาณ 5 ทุ่มเนาะ ก็เข้าไปนอน เบลก็เลยว่าพักผ่อนสายตาตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาทำหมู เพราะว่าลุงมาค้างแค่คืนเดียว ทุกคน แกมาค้างแค่คืนเดียว มาหาเฉยๆนะคะ คิดฮอดหลาน เพิ่นก็มาคิดฮอดบ้าน คิดถึงพ่อแม่อะไรเงี้ย แกก็มาพอได้หายคิดถึงก็กลับไปใหม่ แต่ไม่ได้อยู่ไกลกันนะ เพราะว่าลุงเบลอะแกมาทางลัด มาทางน้ำโสม เอาทางอุดรน้ำโสมอะ มันก็จะตรงมาถึงนาคำไฮ มันก็จะมาทะลุกับแถวบ้านเบลเลยนะคะ ช่วงเช้าๆเด็กๆยังไม่ตื่น เด็กๆตื่นประมาณ 8 โมงค่ะ มื้อนี้เบลตื่นเช้ากว่าเนาะ น้องอนาตื่นมาก่อนเพื่อนนะ ตื่นขึ้นมาก็มาอ้อนเลย หัวฟูคัก หน้าก็กลมดิ้ง สักพักหนึ่งพี่ไอดินตื่นขึ้นทุกคนค่ะ ลุงเบลอะแกตื่นเช้ามากทุกคน แกมาถึงแกจะดูเลยว่าบ้านเนี่ยไม่ต้องตัดต้นไม้ตรงไหนไหมอะไรเงี้ย มาเห็นเครื่องตัดหญ้า แล้วใบมีดมันบิ่นใช่ไหม ที่ว่าเบลอะไปตัดหญ้าข้างหลังบ้าน มันโดนท่อนไม้นี่แหละมั้ง แล้วทีเนี้ยมันงอ เบลก็ยังไม่ได้ทำเนาะ เบลก็วางไว้ก่อน ถ้าเบลจะใช้เบลถึงจะเอาไขควงหมุนออก แล้วก็เอามาไปให้ร้านเขาเจียให้ ทีนี้ลุงเบลก็เลยเอาใบมีดอันใหม่มาเปลี่ยนให้เลย ขอบคุณนะคะ แกก็เลยบอกว่าใบมีดที่เบลเอา ที่เบลใช้อยู่อ่ะ มันเป็นของปลอม แกบอกอย่างนี้ทุกคนค่ะ มันเป็นของปลอม เราบอกมันอ่อนนะ เพราะว่าเขาแถมให้กับที่ว่าเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้า แล้วมันแถมให้เนาะ มันก็เลยแบบบิ่นถึกหน่อยๆก็บิ่นอะไรอย่างเงี้ย แบบลุงก็เปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวเราจะได้ไปตัดหญ้าหน้าบ้าน หญ้าหน้าบ้านก็ขึ้นแบบจำนัดเลยทุกคนค่ะ รอบเช้าก็นั่งฝานมะละกอกันอยู่ กินกาแฟผู้ละแก้วละแก้ว กินตำบักหุ่งนะ รอคุณลุงเบลไปซื้อเนื้ออยู่ที่ร้านขายเนื้อนะคะ ก็มาเก็บถั่วพูไปแกล้มกินกับส้มตำสักหน่อย ถั่วพูเมื่อคืนเบลก็เก็บ ตอนเช้ามาเบลก็เก็บอีกทุกคน พอมันได้ออกเยอะๆ มันก็ออกเยอะจริงๆ เราทำค้างถั่วพูมันเตี้ยไป ถ้าทำสูงๆหน่อย เลยหัวขึ้นไปหน่อยนะ เบลว่าถั่วพูมันน่าจะย้อยลงมา มันก็จะเก็บง่ายกว่า แต่เนี่ยใบมันก็เยอะ เครือมันก็เยอะ แล้วค้างที่เราทำมันเตี้ยใช่ไหม มันก็หาบ่เห็นบัดทีนี้ มันก็ต้องแหวก แหวก แหวกออกสักนิดนึง มันถึงจะเจอทุกคนค่ะ ได้ถั่วพูเรียบร้อยแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ ผักที่บ้านเรากินได้ปลอดสาร บ่มีสารพิษเลยทุกคนค่ะ แล้วมันก็ดีต่อใจ ดีต่อสุขภาพเราด้วย เฮาก็ล้างทำความสะอาดรอบๆเช้าเบลก็จะประมาณนี้เลยทุกคนค่ะ เดี๋ยวเบลก็จะมีวาร์ปไปส่งของนิดนึง เพราะว่าเบลเหลือของที่ยังส่งอยู่ไม่กี่กล่องนะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกก็เป็นพวกแคบหมูที่พี่ๆออเดอร์มานะคะ เดี๋ยวเบลจะทำให้ แล้วก็เอาไปส่งวันถัดไปนะคะ ก็จะล้างถ้วยล้างจานซะก่อน มื้อคืนบ่ได้ล้างทุกคนค่ะ มื้อคืนก็วางไว้ซื่อ อยากนอนแฮง ง่วงมากเลย เพราะว่าเหมือนแบบนั่งคุยกับลุงจนแบบ 5 ทุ่มเนาะนั่งเว้าเมาท์มอยกันโอ้ยเบลกับลุงนี่เว้าเมาท์มอยกันได้กับลุงกับป้าเนี่ยทุกคนเมาท์มอยกันแบบ ชนะเลิศเลย <laughs> คำเว้านี่จักเอามาแต่ใส่นะจ๊ะลุงเบลก็โทรไปหาแม่เวลาที่มาเนี่ยเห็นหน้าเราจะคิดถึงแม่ก่อนแม่อยู่สุราษฎร์ใช่ไหม ก็จะโทรไปสักพักคุยกันไปคุยมาพี่กับน้องร้องไห้ทุกคนโอ้ยจะมาไห้เห็นยังดูลุงเบลก็จะพูดเสมอว่าตอนที่ว่าแม่เบลอ่ะ ไปกับพ่อเราใช่ไหมแล้วลุงอ่ะเป็นคนห้ามว่าไม่ให้แม่น่ะไป อย่าไปกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เบลอ่ะพูดไม่ฟังคือเบลเลยเบลก็บอกบ่ฟัง <laughs> เบลก็บอกบ่ฟังคือกันแม่ก็พูดไม่ฟังแม่ก็ไปกับพ่อจนมีเบลหอบลูกกลับมาอะไรเงี้ย คนลุงก็ดุแม่ใช่ไหมว่าทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนั้นสมัยตอนที่แม่เบลเป็นสาวอ่ะการมีลูกแล้วยังไม่ได้แต่งงานอ่ะมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟต่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอีสานบ้านเบลอาจจะประมาณนี้นะก็สิเป็นแบบว่าเดี๋ยวคนนินทานู่นนี่นั่นมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้แม่เบลก็ไม่ฟังแม่เบลก็ไปอยู่กับเขา ไปอยู่กับพ่อเนี่ยแหละก็ไปสุดท้ายก็อยู่จนแบบเบลประมาณ 7-8 เดือนนี่แหละมั้งแม่ก็เลยสุดท้ายแม่ที่เบลเล่าให้ฟังแม่ก็เลยตัดสินใจอุ้มเบลกลับมาแล้วก็เอาเบลไว้กับตากับยายตากับยายบอกว่าเอาเบลไว้นี่แหละไปทำงานที่กรุงเทพเถอะเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเองตาเบลพูดอย่างนี้แม่ก็เลยไปทั้งที่แม่ก็บ่ว่างเบลคือกันล่ะก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะแกลุงเบลน่ะเวลาที่คุยกับแม่ทีไรแกก็จะนึกถึงเรื่องนี้ตลอดว่า คิดถึงทีไรก็เนาะแต่ก็ว่าไม่ได้ได้เบลออกมาแล้วก็เลี้ยงเอาคือเก่าล่ะทุกคนน้องไม่อยู่หรือเบลอยู่คนเดียวแม่อยู่ไกลอะไรเงี้ยก็จะมี พี่เตยป้ามีลุงมีป้าอีกคนหนึ่งป้าแดงที่อยู่อีกหมู่บ้านถัดไปก็เหมือนกันทุกคนก็อยู่ใกล้ๆกันก็จะมาเยี่ยมยามกันบ้างมาหาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะมากก็ได้ระลึกถึงความเก่าความหลังเด้เพราะว่าบ้านหลังนี้ยายเบลก็เคยอยู่คุณตาก็เคยอยู่มาถึงมันก็สิมีภาพเก่าๆอย่างของเพิ่นก็จะมาหาพอได้หายคิดถึงทุกคนค่ะทอดไข่ทอดหยังเรียบร้อยลุงเบลก็กลับมาจากร้านขายเนื้อได้มาแล้วก็มาฟักเนื้อโป้งเลงโป้งเลงเอาจัดไป <laughs> พี่ดินกับน้องอนาหิวข้าวมากทุกคนค่ะก็มีทั้งหมูปิ้งไส้กรอกแหนมปิ้งอะไรเยอะแยะมากมายปิ้งไก่ ตาลุงเบลซื้อมาแกก็ซื้อมาให้หลานกินเนาะให้เหลนเบลเป็นหลานอดีกับอนาเป็นเหลนเนาะเขาเรียกอย่างนี้เนาะทุกคนเบลเป็นหลานของลุงแล้วลูกเบลก็น่าจะเป็นเหลนของลุงอะประมาณนั้นนะถ้าเบลจำไม่ผิดนะทุกคนนี่แหละเด็กๆก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยนะคะอาบน้ำอาบท่าแล้วเนาะใส่เสื้อผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยน้องอนาอยากไปเที่ยวหนองคายกับลุงอยากไปเที่ยวหนองคายกับตาทุกคนค่ะแล้วตาเบลน่ะเวลาที่มาทุกครั้งแกก็จะ ให้ตังค์ผู้ใดก็มากก็ให้ตังค์ได้ทุกคนค่ะให้ก่อนกลับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่อยู่นครปฐมพี่ชายหลายๆคนมาผู้ละ100 200ให้หลานอะไรประมาณนี้ แล้วอนาทุกคนค่ะ เห็นลุงเห็นตาเอาตังค์ให้ ตาถามว่าถ้าไปอยู่กับตาไปไหมไปเขาว่า <laughs> ปื๊ดเห็นแกเงินคักบ่คืนหอดแม่เลยบอกเบลถามว่าไม่คิดถึงมาม่าเหรอ หนูไปเที่ยวก่อนเขาพูดอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ไปเอาคำพูดมาจากไหน <laughs> แต่ว่าพี่อดินน่ะไม่ไปเขาโตแล้วเนาะทุกคนเขาก็จะมีความคิดว่าไปหรือไม่ไป แต่น้องอนาก็ยังมีความรู้สึกว่ายังเป็นเด็กอยู่นะ มันบ่ค่อยแบบว่าไม่เข้าใจหรอกว่าไปห่างแม่คืออะไร ก็คิดแต่ว่าเจ้าของได้ไปเที่ยว พอไปยังไม่ถึงหรอกเบลว่านะเดี๋ยวจะได้ร้องไห้กลับมาก่อนนะ แต่พี่อดินบอกว่าหนูไม่ไปนะหนูไม่ไป <laughs> หนูจะอยู่กับแม่นะเขาก็จะพูดอย่างนี้ทุกคนน้องอนานี่บ่ได้สนใจเลยไปอย่างเดียวพอพาไปไสก็ไปลูกเอ้ยเนาะนะบ่ให้ไปดอกค่ะทุกคนค่ะเบลบ่ให้ไปดอกก็อยู่นำเบลนี่ล่ะ <laughs> ก็กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยนะคะ เด็กๆกินข้าวเรียบร้อยเบลก็ตำบักหุ่งเมื่อคืนตำส้มตำใส่ปูนาดองที่เบลดองไว้ โอ้ยลุงกับป้าเบลติดใจมากตอนเช้าร้องขออยากกินส้มตำใส่ปูนาอีกเอาจัดไปโคกบักใหญ่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นลาบใส่เลือดเนาะทุกคนโอ้ยอย่าว่ากันเด้ออีสานบ้านเบลก็จะประมาณนี้คนกินได้ก็กินได้นะคะมันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะแต่สำหรับเบลเบลก็จะเอาไปทำให้มันสุกก่อนเบลถึงจะกินแต่ว่าแต่ไม่เห็นยังซี่เนี่ยบ่เอาทุกคนค่ะขนาดมองเบลยังไม่อยากมองเห็นเลือดหลายๆคนก็สิเป็นลมทุกคนค่ะ <laughs> อุ้ยจะไปกินได้จังใดเมื่อเช้านี้ทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เก็บจานเก็บอะไรล้างจานเบลก็แพ็คของแพ็คอะไรอาบน้ำอาบท่าก็ออกไปส่งของนะคะส่วนน้องอนานั้นก็นั่งรถไปกับคุณลุงเบลทุกคนไปสิไปอีหลีลุงกับป้าเบลก็พาไปจริงๆตอนแรกเบลคิดว่าลุงกับป้าน่ะจะไปแวะที่บ้านป้าอีกคนก็เลยว่าเดี๋ยวคงจะไปเล่นอยู่นั่นเดี๋ยวเบลจะไปแวะรับเอาลูกอะไรอย่างนี้เบลคิดอย่างนี้แต่พอทีเนี้ยเบลแพ็คของเสร็จเกือบ11โมงเนาะเบลก็โทรไปหาลุงกับป้าว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเบลจะไปแวะรับลูกแกบอกว่าเลยนาคำไฮไปแล้วทุกคนโอ้ยเลยไปไหนล่ะเบลว่างี้เลยไปไหนแบบเอาหลานมาเอาลูกมาเลยจะเอาไปจริงๆทุกคนค่ะแล้วมีการพูดว่าพูดคุยกับหลานว่าจะพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่จะพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแกก็จะเอาไปเลี้ยงจริงนะทุกคนเพราะว่าอยู่สองตายายนะแต่สำหรับเบลนะไปเที่ยวไปหาได้นะทุกคนแต่เบลไม่ให้ลำบากผู้ใหญ่หรอกเพราะว่าเบลก็ยังทำได้อยู่เบลก็ยังเลี้ยงลูกได้อยู่นะคะเพิ่นก็อยากเอาไปเลี้ยงให้นั่นล่ะลุงกับป้า <laughs> แต่ว่าเบลบ่ให้ไปทุกคนค่ะเบลก็โทรให้ลุงอ่ะขับรถย้อนกลับมาหน่อยเบลรออยู่ที่ไปรษณีย์เบลเพราะว่าเด็กๆสองคนน่ะมันก็เนาะเบลเลี้ยงมาตั้งแต่ไหน <laughs> สิเอาไปก็ต้องเบลไปนำเด้บ่แม่นว่าจะเอาไปอย่างเดียวเด้ ขออนุญาตบาดคำเด้อนะ ป้าเบลยังพูดเลยนะทุกคนว่า โอ้ย ใครกันแน่ที่จะใจขาด เบลนี่แหละที่ใจขาดก่อนนะ เบลก็ห่างลูกไม่ได้เหมือนกันนะคะ เบลก็ส่งของเรียบร้อยแล้วก็พาพี่อดินมานั่งรอน้องอนาอยู่ที่ไปรษณีย์เนาะ นั่งถ่าอยู่ประมาณเกือบ 20 นาทีนะคะ ลุงเบลก็ขับรถกลับมาเนาะ วันนี้บรรยากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยทุกคน ฝนไม่ตก 2 วันแล้ว แต่ว่าตอนเช้าๆน่ะบรรยากาศคือเหมือนหน้าหนาวเลย บรรยากาศแบบว่าเหมือนหน้าหนาวมาก บรรยากาศเย็นดี เบลนอนห่มผ้าเลยเด้ แต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์นะ เปิดแค่พัดลมอย่างเดียว เบลเปิดเฉพาะก่อนที่จะนอนให้ลูกหลับไปแล้ว กะปิดไว้ เบลก็เปิดพัดลม ทุกคน ยามมื้อเช้ามาได้ห่มผ้า หน้าหนาวกำลังคืบคลานเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะได้สัมผัสกับหน้าหนาวอีกครั้งหนึ่ง เบลชอบบรรยากาศหน้าหนาวมาก ชอบได้ก่อกองไฟ บรรยากาศฮ้อนๆแบบนี้ <laughs> นั่งรอในร่มทุกคน ฮ้อนอบอ้าวแฮงแฮง ลุงกับป้าเบลอะมาตอนแรกที่เบลกลับมาอยู่ที่นี่เนาะ แกบอกว่าเบลไม่อ้วนเท่านี้ทุกคน มาฮอดจัดข่อยเลย ปื๊ด มึงไปเฮ็ดจั่งใดมา คือโตใหญ่แท้ เพิ่นว่า ขนาดว่าลดน้ำหนักแล้วเด้นี่ <laughs> ขนาดว่าลดน้ำหนักแล้วเด้นี่ เออเนาะ มันคงจะอ้วนจริงๆแหละนะทุกคนเนาะ ก็ต้องยอมรับ <laughs> โอ้ย คือสิลดบ่ลงแล้วล่ะ
ใจขาดแล้ว ยืนอยู่ข้างหลัง ใครว่าล่ะ สวัสดีครับ
เอาไปอีหลีมันนี่มันไห้ ยังคือบ่ได้นอนดอก โอ้ย อย่าล้อเล่น พี่เตยโดนแล้ว ว่าเอาไปนี่ละ จังซี่ละ ตี 3 ก็บ่ได้นอน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ขับรถดีๆ สวัสดีค่ะ มาใหม่เด้อ แท้อีหลีว่ะ จนมาฮอดท่าบ่อวันนี้แหม โอ้ ยอมแพ้เลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊าย ใจขาดแล้ว เอาพอแล้ว
ลุงกับป้าก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาหากันใหม่ เบลก็อยากไปเที่ยวหนองคายเหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ เบลเคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง ไปบ้านลุงนี่แหละ ป้าเบลมาจากออสเตรเลียใช่ไหม แกก็เลยพาไปเที่ยว ตอนนั้นน่ะน้าเบลก็ยังอยู่ ยายก็ยังอยู่ตอนนั้นน่ะ ก่อนที่เบลจะไปแต่งงานมั้ง เบลนั่งเครื่องมาจากภูเก็ตมาลงบ้านใช่ไหม แล้วก็ไปเที่ยวหนองคายกันกับป้ากับญาติกับครอบครัวนี่แหละ ตอนนั้นยายเบลก็ยังอยู่ ก็น้าเบลแกมีรถอยู่คันนึงก็ไปด้วยกัน นั่งเต็มหลังกระบะไปเลยทุกคน ไปเที่ยวหนองคาย ไปดูน้ำโขง
ไปกินหมูกระทะอยู่ริมโขง บรรยากาศดีดีทุกคนค่ะ บรรยากาศดีแฮง น้ำโขงนะสวยด้วย มีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวอยู่นะ ตาเบลนี่ ลุงเบลนี่อยากให้ไป อยากให้ไป อยากให้ไปเที่ยวทุกคนค่ะ บรรยากาศมันดี ถ้ามีโอกาสเบลก็อยากไปเที่ยวอยู่เด้อนะ ถ้ามีโอกาสนะทุกคน วันไหนที่เราว่างๆ ไปดูน้ำโขงเนาะ ถ้ามันมีงานเทศกาลก็น่าไปอยู่นะทุกคนว่าไหม อยากพาเด็กๆ ไปเที่ยวอยู่ ลุงก็กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เบลออกไปส่งของใช่ไหม รับน้องอนาขึ้นรถเรียบร้อยก็พาขับรถกันนู่นไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อหนังหมูมาเพิ่มนะคะ แล้วก็จะมาทำคืนนี้ แล้วก็เบลก็แวะเข้าไปที่ DIY ด้วย ไปซื้อสกอตเทป ซื้ออะไรต่างๆ มากมาย ที่ของใช้อุปกรณ์แพ็คของของเบลนี่แหละ ส่วนใหญ่ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่มันราคาพอสมเหตุสมผลกับเราสั่งในเน็ต กับเราซื้อที่ DIY บางสิ่งบางอย่างก็ไม่แตกต่างกันนะทุกคน เบลก็บางอย่างเบลก็เลือกซื้อที่ DIY เอา แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็สั่งออนไลน์เอา ประมาณนี้ทุกคน ขากลับมาก็เลยหิวข้าวทุกคนค่ะ บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนแล้ว ก็เลยว่า เอ้า กินก๋วยเตี๋ยวไหม เลยถามเด็กๆ เขาก็บอกว่ากิน กิน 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 อ่ะ จอดเลยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของเบลแล้วแหละ เป็นที่ว่าเบลพาทุกคนมาบ่อยๆ เนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยทุกคน มีไก่ตุ๋นพร้อม แล้วก็จะมีเนื้อเปื่อยด้วย อร่อยดี เบลก็แวะอยู่เป็นประจำนะคะ เมื่อคืนนี้ก็อบอุ่นมากเลยทุกคนค่ะ บ้านช่องก็เป็นแบบคนเยอะแยะเลย เพราะทุกทีก็จะมีเบลแล้วก็อดินกับนาอยู่กันแค่สามคน มันก็จะเงียบนิดนึงเนาะ พี่เตยอย่างเงี้ยก็อยู่บ้าน เบลก็ไปบ้างนะทุกคน แล้วก็แป๊บนึงเบลก็กลับมา เพราะว่าเบลต้องกลับมาทำหมูใช่ไหม พี่เตยก็นอนตั้งแต่หัววัน เพราะว่ากินยาเยอะ เป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็นอนแต่หัววัน แล้วหลานก็นอนแล้ว ก็บ่ค่อยได้สังสรรค์ปาร์ตี้ปานใด ถ้าไม่ใช่วันเกิดหรือเทศกาลเนาะ ทุกคนต่างคนต่างทำหน้าที่เจ้าของ ทำงาน เบลก็รีบทำ กลับมาทำหมูก็รีบทำ รีบทำ รีบเสร็จนะ จะได้แบบเราเองก็จะได้มีเวลาพักผ่อนด้วย ก็เลยเป็นแบบไม่ค่อยเห็นอยู่กับครอบครัวสักเท่าไหร่ ก็นานๆ ทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เมื่อคืนนี้เบลก็นอนเร็วทุกคนค่ะ ร่างกายก็ค่อนข้างที่จะได้พักผ่อนเยอะเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าแบบเหมือนได้ชาร์จพลังเต็ม เต็มแบตเตอรี่เนี่ยเต็มมากๆ นะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เลยกระปรี้กระเปร่า ป้าเบลยังบอกเลย นี่คือนานแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้กินข้าวเช้าอะไรแบบนี้ แกถามเบลอย่างงี้เนาะ <laughs> แกก็แบบดูเบลอยู่ตลอดใช่ไหม เบลก็เลยบอกว่านี่แหละไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าเบลไม่ค่อยกินข้าวเช้า เบลก็สิกินแต่กาแฟอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็รีบๆ ทำแล้วก็คนๆ แบบไข่อย่างเงี้ยกินเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำให้ลูกซะส่วนใหญ่ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ทำงานมาหนักหน่วง แล้วก็ได้กินอาหารเช้า ซึ่งแล้วเบลก็บ่ค่อยกิน เพราะว่าเบลก็จะทำแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย บางทีก็กินแค่เฉพาะตอนเที่ยงอย่างเดียว มาตอนแลง แต่ขนาดว่าบ่กินเด้นี่ ขนาดบ่กินข้าวเช้าเด้นี่ ยังขนาดนี้ ถ้าเบลกินข้าวเช้าจะขนาดไหน <laughs> บอกเลยมันระอุมากทุกคนค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ไขมันเนี่ยนะมันสิระอุเปื่อยออกไปไหลไปตามทางแล้ว ขับรถไปก็ย่อยโยดโยดโยดไปนะ ถ้าวันไหนแดดร้อนๆนี่เผาเบลก่อนได้เลย ไขมันหลายแฮง <laughs> วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ขับรถกลับบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ เอาหมูอะไรเข้าตู้เย็นไว้ ก็มาทำงานอีกอย่างหนึ่งที่เบลทำนะ ทุกคนก็ทำคลิปทำอะไรของเบลไป แล้วก็จะไปหั่นหมูนะคะ คืนนี้ก็จะยาวไปยาวไปทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าที่ร้านเบลได้ มีกะปิ เครื่องแกง แคบหมู กล้วยฉาบนะคะ มะขามหวานกวน กล้วยหอมกวน ก็จะมีปลาร้าบองด้วย ก็ทักเข้ามากันได้เลยนะคะ ที่ไลน์ที่เบลให้ไว้ตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ